ค่ะพี่หมูตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ อันนี้กำลังจะ
ใต้สะพานแขวน
ใต้สะพานแขวนเรากำลังจะมาลอยกระทงกันนะคะ นี่กระทงน่ารักมากเลย เอาให้ดูหน่อยซิว่า นี่สวยมากเลยเป็นรูป มองยังไงให้เป็นรูปหัวใจไหนลองให้มองอย่างนี้หรอ
ใจ นี่
อย่างนี้เป็นรูปหัวใจหรอ
ถ้าตั้งแล้วก็จะเป็นเป็ด
เป็นหงส์ไม่ใช่หรอ
หง
มีหงส์ด้วย ยังไงน่ารักมากเลยพี่หมูซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกราคา
ไม่บอกราคาอีกวันนี้วันสุดท้ายแล้วมันมีวันเดียวบอกเลย เท่าไหร่
0
100 บาทเหรอ
นึกไม่ออก
เป็นกระทงอะไรคะเป็นกระทง
เปลือกมะพร้าว
กาบมะพร้าวเหรอ
เปลือกมะพร้าวเป็นฐาน แล้วก็ ประดับด้วยเปลือกข้าวโพดย้อมสี
สวยมากเลยเนาะ
สวยสวยสวย
สวยมากเลยโอเคเราไปลอยกันเลยเนาะ
ไป
<laughs> เอาเลย ลงเลย
ไปเลย
โอ้หมุนหมุนหมุน ว้า พี่หมูไม่ปล่อยไกลๆหน่อยอ่ะ
มันลึก มันลึก
อ่า
เสร็จแล้วขึ้นเลยนะคะ
นู่น
<laughs>
ทางนี้ได้เลยค่ะ